แนวใดบ่ดีขอดับไปมองดีอย่าให้ผุดอย่าให้เกิดให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรื่องต่อไปกลับบ้านเท่านั้นเด้อ
สาธุ สาธุ
ตัวตรงๆเลยเด้อ
ปากคอได้เป็นผู้ประกาศ
ลูกสาวหลาสามตัว
ตัวแรกครับเอาทีละลูก ลูกแรกครับพี่น้อง ลูกแรกเบอร์2
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
แบบใดทำอันใดรถแห่จะเฮ็ดแบบใดทำอันใดขอให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานจงจำไว้ว่านี่คือการที่มาถวายเสียงที่มาถวายของแก้บนขอให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานจงนำพาลูกหลานก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพี่น้องทุกคนที่มาในมือนี้ขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขขอให้ทุกคนร่ำรวย ขอให้ทุกคนกินบ่บกจกบ่ลงในการบัดนี้ก็ข้าถือ
สาธุ
แนวใดบ่ดีขอดับไปมองดีอย่าให้ผุดอย่าให้เกิดให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรื่องต่อไปกลับบ้านเท่านั้นเด้อ
สาธุ
ขอพร ขอบารมี เมื่อลูกเห็นน้ำทำตามแล้ว ลูกหลานบริวารเห็นน้ำทำตามแล้ว ท่านนี่ศรีอีสาน อยากเป็นผู้ที่มีบารมีสูงส่งจิตทิพย์กายทิพย์ อยู่สถานที่แห่งนี้ก็ดี ขอท่านนี่ศรีอีสาน จงโปรดปรานประทานทรัพย์ประทานพร ในการขอลูกหลานมาขอมือนี้ตั้งหน้าตั้งตามากันหลายร้อยชีวิต มือนี้ก็ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งได้ประทานทรัพย์ประทานพรประทานโชคให้กับลูกหลานให้กับบริวารให้กับ FC พ่อแม่ทุกท่านทุกคนให้น้องท่านนี่ศรีอีสาน ลูกหลานผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ได้มาเปิดโชคเปิดลาภให้กับบริวารทุกคนที่มา ให้ได้ทรัพย์กลับบ้านให้ได้โชคกลับบ้านทั่วหน้าทั่วตาอุ๋งอิ๋ง มือที่เคยจับมือไหนลูกให้มือนั้นจับ
ลูกแรกครับ
สามตัวตรงๆเลยเด้อ
ปากคอได้เป็นผู้ประกาศ
ตัวแรกครับเอาทีละลูก ลูกแรกครับพี่น้อง ลูกแรกเบอร์2เบอร์2นะพี่น้องครับ สามตัวนะครับสามตัวนะครับตัวแรกเบอร์2ครับพี่น้อง
ให้ลงไปก่อน
หมายเลขที่2ครับ
เบอร์2นี่แหละครับ
เบอร์2ครับ
มาแล้ว
2 2แล้วครับพี่น้อง
ตัวที่สาม
ตัวที่3ครับ
ไม่เบิร์ดบ่อย
ขอให้เป็น6 กับ8ตัวที่3
5 225เด้อพี่น้องเด้อรับโชครับผลทุกคนครับพี่น้อง40,000รับโชคทุกคนครับ
อายุแม่นี่52 ปีนะคะ
ฮะ
โอเคอายุแม่52 ปีนะคะตอนนี้52
อายุแม่ฮันนี่52 ปีพอดีพี่น้อง สาธุสาธุสาธุครับเอาเหลือ2ตัวครับอันนี้
225ครับ
ครับ
พอ
ครับ
225ค่ะสามตัว
225นะครับ
225ครับ สามตัว225
225อายุแม่ฮันนี่52 ปีพี่น้อง
เพิ่นให้อายุเพิ่นเนาะเพิ่นให้อายุเพิ่น
เอาใส่ครับบอสวันนี้ที่เป็น2ตัวเด้อพี่น้องเด้อรอรับโชคทั้งกันครับ3ตัว225พี่น้องรอ2ตัวครับ
พี่น้องเมืองหลาย
ตอนนี้พี่น้อง48,000 49,000ครับ
ประวัติศาสตร์ครับมาแล้ว
ตัวแรกครับ
มาแล้ว
ตัวแรก
สอง
หมายเลข2ไม่แล้วครับ
สองนะครับสองหนังสองหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ตัวนึงลูกอีกตัวนึง
อีกตัวหนึ่ง
มาแล้วครับสองตัวล่างพี่น้อง
อีกหนึ่งตัวนะคะ
2 3 2 3พี่น้อง3ตัว2 2 5 2ตัวล่าง3 2 3ครับพี่น้อง
สวยนะคะสวย
เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับสาธุบุญรับ
ตัวดีเนาะตัวไหนก่อนพี่น้องตัวไหนก่อนบ่เบาแห้งดอกมันสิเคลื่อนเก็บไปในใจเนาะถือว่าตาได้ตาไล่เสียดวงไผ่ดวงมั่นแต่ว่าบอกไปก่อนเด้ออุ๋งอิงบ่แมนพุบหมุนอยู่ทางกรุงเทพได้พี่น้องบ่แมนงวดหน้าบ่ถึกไปควันใส่วี่ควันใส่ลูกไข่บ่แมนเด้เลขเนาะเป็นการเสี่ยงทายเป็นการเสี่ยงดวงถือว่านะครับงวดนี้งวดที่เราเพิ่นถืองวดหน้าบ่ถือกับพี่น้องกับคงบ่ว่ากันแต่ว่าแม่ฮันนี่เพิ่นคงสิเมตตาอยู่ดอกให้พี่น้องเบิดหนีเบิดสินกินอิ่มนอนอุ่นอยู่ดอกเอามื้อนี้ครับลูกหลานถือว่าสิเริ่มต้นลำถวายเสียงนะครับศิลปินบางส่วนเมื่อกี้ลำไปแล้ววรชัยเนาะวรชัยรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จพี่น้องมีการมีงานครับว่าจ้างในมีอยู่2ขั้น2หน่วยครับบ่เปิดแห้งเรื่องการเสียงเขาเปิดพวกธรรมดาให้พี่น้องฟังให้พี่น้องมวนๆกันนะครับเอานะครับสีฟ้าผลงานเพลงไม่ล่าสุดที่กำลังนะครับเกือบ4 ล้านวิวแล้วภายใน10 11 มือนะครับเอามันสิลดสิหัวเพิ่นเนาะเอาน้องอุ๋งอิงครับอาจารย์ฝากซิงเกิลไม่ล่าสุดนะครับที่พี่น้องนะครับสั่งซื้อเสียงให้อุ๋งอิงนะครับอาจารย์คำตะปิโนก็ได้ไปลองสดๆก็ได้เอาลงอีสานน้ำเด้อ
ค่ะช่วงนี้ขออนุญาตร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านก่อนก็แล้วกันค่ะ เด็กตาดำๆ กอดวุฒิ ม.3 จบ กศน. ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จะค้ำเก็บวุฒิ ม.3 ย่างนำเสียงใจที่มี บอกกับความฝัน พร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ ซักชุดเก็บผ้าเก็บหนี้ ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ้อกับพ่อผู้หัวหน้าวง แฮ่งดีใจ คงยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พ่อ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำ เพิ่นว่าลำคือมี FC นำเขา ขอบคุณค่ะ หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ้อกับพ่อผู้หัวหน้าวง แฮ่งดีใจ คง ยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมีเอฟซีนำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ใส่เสียหลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลังฮ้าน
ศิลปินลูกหลานจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องครับ คนศรีสะเกษโดยเลือดเนื้อเชื้อไข พี่น้องสามารถสนับสนุนศิลปินจังหวัดเจ้าของบ้านเจ้าของสิไปสนับสนุนผู้ใดแม่นบ่ครับ เจ้าภาพหลายๆ คนไปจ้างหลังเวที เพิ่นบอกว่าอยากสนับสนุนศิลปินลูกหลานบ้านเจ้าของ ดีบ่ดีจังไหนเพิ่นก็บอกว่าเบิ่งแยงกันสนับสนุนกัน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ฝากไว้อยู่ในใจพี่น้อง เบิ่งแยงบ่ว่าจะเป็นศิลปินหลายๆ คน มื้อแลงครับ จบจากนี้ไปพ้อกันอยู่บ้านดอนไม้งามนะครับ บ้านดอนไม้งาม ตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ สอดแจ้งจ่างป่างเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปพ้อกันครับ มื้อแลงจ้างโดยพ่อฮัก น้องอุ๋งอิ๋งในมื้อแลง เอา บัดนี้สิให้อุ๋งอิ๋งยาวเลยเด้อลูกเด้อ
ครับ <laughs> สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึง กดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่ง กิ้ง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  กดนำครับ ลงคลิปยามใดท่านสิบ่ได้พลาดคลิป แล้วก็สิบ่ได้พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่กดครับผม